การปกครองระบอบเผด็จการ อำนาจอธิปไตยภายใต้ผู้นำหรือกลุ่มคนกลุ่มเดียว การปกครองระบอบเผด็จการเป็นการปกครองภายใต้อำนาจของกลุ่มผู้นำเพียงคนเดียวหรือกลุ่มชนชั้นนำเพียงกลุ่มเดียว ประชาชนถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพและการมีส่วนร่วมในการปกครอง การแบ่งรูปแบบการปกครองแบบเผด็จการพิจารณาจากขอบเขตของการใช้อำนาจแบ่งออกเป็นสองรูปแบบ ได้แก่ เผด็จการอำนาจนิยม และเผด็จการเบ็ดเสร็จ เผด็จการอำนาจนิยม เกิดจากตัวผู้นำบุคคลที่อาศัยกำลังอำนาจและสนับสนุนจากกองทัพ เข้าทำการยึดอำนาจจากรัฐบาลเดิม การออกคำสั่งของคณะรัฐประหารเป็นเหมือนกฎหมายในการปกครองประเทศ ลักษณะของการปกครอง ผู้นำบุคคลมีอำนาจได้รับการสนับสนุนจากกองทัพเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลเดิม ผู้นำมีอำนาจในการตัดสินใจการปกครองและบริหารเพียงผู้เดียว ใช้อำนาจควบคุมการปกครองการบริหารประเทศ ควบคุมกระบวนการยุติธรรม ลักษณะการปกครอง มุ่งควบคุมกิจการทางการเมืองเป็นหลักไม่เปิดกว้างในด้านสิทธิมนุษยชน การมีส่วนร่วมของประชาชน เสรีภาพของประชาชน ไม่มีการควบคุมสถาบันทางสังคม สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ปกติ แต่ต้องไม่สร้างความกระทบกระเทือนต่อภาพลักษณ์หรือเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาล ใช้อำนาจรัฐแทรกแซงองค์กรหน่วยงานต่างๆที่บั่นทอนความมั่นคงของรัฐบาล ควบคุมกระบวนการยุติธรรมโดยสามารถดำเนินการได้ แต่อาจมีการปรากฏเพิ่มเติมเพื่อความสงบสุข เผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ เกิดจากแนวคิดอุดมการณ์ของผู้นำในการปกครองประเทศ เน้นการรวมอำนาจการปกครองทั้งหมดไว้กับผู้นำหรือชนชั้นนำเพียงฝ่ายเดียวอย่างเด็ดขาดได้แก่ กิจกรรมทางการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม การเข้าไปมีอำนาจ เกิดจากแนวคิดอุดมการณ์ของผู้นำในการปกครองประเทศ ลักษณะการปกครอง ผู้นำมีอุดมการณ์แนวคิดทางการเมืองแบบรวบอำนาจเบ็ดเสร็จ ทั้งด้านการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ลักษณะการปกครองยึดมั่นในอุดมการณ์ของผู้นำและต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ประชาชนต้องให้การยกย่องผู้นำ หากฝ่าฝืนจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง มีพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียว โดยถือว่าเป็นพรรคมวลชน มีกระบวนการถ่ายโอนอำนาจภายในพรรค ประชาชนไม่สามารถมีส่วนร่วมตัดสินใจได้ มีการผูกขาดแทรกแซงสื่อมวลชน เพื่อป้องกันการแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ขัดต่ออุดมการณ์ผู้นำ โดยรัฐบาลจะใช้สื่อมวลชนในการโฆษณาชวนเชื่อแนวคิดนโยบายต่างๆ มุ่งเน้นหลักอำนาจ ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพ ข้อดีของอำนาจเผด็จการนะครับ การใช้อำนาจสั่งการได้รวดเร็ว ไม่มีการผูกขาดทางเศรษฐกิจ มีกฎหมายที่รุนแรงทำให้ควบคุมได้ง่าย ส่วนข้อเสียนะครับก็มีเช่นเดียวกัน จำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน บุคคลที่มีความรู้ไม่มีโอกาสได้บริหารประเทศ อำนาจอยู่เพียงผู้นำเพียงคนเดียว ถูกกีดกันจากต่างประเทศ การปกครองระบอบเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ สามารถจำแนกออกได้เป็นสองประเภทได้แก่ เผด็จการคอมมิวนิสต์ เผด็จการคอมมิวนิสต์ การปกครองที่พรรคคอมมิวนิสต์ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพ ผู้นำคาร์ล มาร์กซ์ หรือมาร์กเลนินิสต์ เหมาเจ๋อตง ผู้นำของประเทศจีน เหมาเจ๋อตงเป็นผู้นำหลักการคอมมิวนิสต์มาปฏิวัติประเทศจีนโดยมีพื้นฐานมาจากลัทธิมาร์กเลนินิสต์ เน้นหลักการคอมมิวนิสต์ทั้งนโยบายการปฏิวัติตลอดกาล ทฤษฎีความขัดแย้งและแนวทางการปฏิวัติชนชั้นกรรมาชีพ โดยให้ความสำคัญกับการใช้ชาวนาเป็นกำลังหลักในการต่อสู้ทางชนชั้น รัฐบาลได้ยึดที่ดินของเอกชนมาเป็นของรัฐบาล และใช้ระบบการผลิตนารวม หรือระบบคอมมูน ชาวนามีฐานะเป็นแรงงานของรัฐ โดยได้รับผลตอบแทนเท่ากัน การปกครองระบอบเผด็จการมีหลายรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป แต่มีลักษณะร่วมกันที่มีความคล้ายคลึงกันเช่น มีการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน ไม่คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน ไม่ต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง ให้ความสำคัญกับผู้นำ ไม่มีการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจ ไม่มีการกำหนดระยะเวลาในการอยู่ในอำนาจ มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับผลงานของผู้นำ ผู้นำสูงสุดมาจากการสืบทอดอำนาจหรือพรรคการเมืองใหญ่ที่ผูกขาดอำนาจเช่น ผู้นำสูงสุดของจีนมาจากพรรคคอมมิวนิสต์ เกาหลีเหนือมาจากพรรคแรงงานซึ่งเป็นพรรคใหญ่ที่สุด เวียดนามมาจากพรรคคอมมิวนิสต์และความเห็นชอบของสภาแห่งชาติเวียดนาม แบบที่สอง เผด็จการฟาสซิสต์ เผด็จการฟาสซิสต์เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศอิตาลี การปกครองที่ผู้นำได้รับการสนับสนุนกลุ่มนักธุรกิจและกองทัพ เบนิโต มุสโสลินีเป็นผู้นำในช่วงที่ประเทศมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมสู่ระบบอุตสาหกรรม เบนิโต มุสโสลินีนำนโยบายการโฆษณาชวนเชื่อและสร้างภาพลักษณ์ให้ยึดมั่นในตัวผู้นำที่จะนำประเทศไปให้รอด โดยถือว่า ถ้าเชื่อผู้นำชาติจะไม่แตกสลาย เน้นความรักชาติหรือชาตินิยมที่รุนแรง ส่งเสริมกลุ่มนายทุน มีความเชื่อว่าสงครามเป็นสิ่งที่ชอบธรรม อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ได้นำแนวคิดของระบบฟาสซิสต์มาปกครองประเทศเยอรมนี แต่จะมีลักษณะเฉพาะตัวที่เน้นความเป็นชาตินิยม ปลูกฝังให้ประชาชนมีความศรัทธาเคารพเชื่อฟังผู้นำ ปลูกจิตสำนึกให้มีความภาคภูมิใจในชาติ มีความเชื่อมั่นว่าชาติของตนมีความสมบูรณ์แบบที่สุด เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำของโลกในอนาคต การปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ การปกครองที่มีพระมหากษัตริย์เป็นผู้ปกครองและมีสิทธิขาดในการบริหารประเทศ ประเทศที่ใช้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เช่น ประเทศบรูไนปกครองด้วยระบบสุลต่าน โดยองค์สุลต่านมีอำนาจเด็ดขาดเพียงผู้เดียว มีฐานะเป็นสมเด็จพระราชาธิบดี และเป็นประมุขสูงสุดของประเทศ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เป็นหัวหน้ารัฐบาลในการบริหารประเทศ มีลักษณะเด่นคือความเป็นเอกภาพและภราดรภาพของประชาชน ประชาชนจะเคารพต่อสุลต่าน ซึ่งสอดคล้องกับหลักการของศาสนาอิสลามที่เคารพเชื่อฟังผู้นำ ประเทศซาอุดิอาระเบีย มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของรัฐ เป็นผู้นำทางศาสนา มีมกุฎราชกุมารเป็นผู้สืบราชบัลลังก์ พระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจสูงสุดในการบริหารประเทศ การปกครองและการทหาร นอกจากนี้ยังมีประเทศอื่นที่ปกครองด้วยระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เช่น โอมาน เอสวาตินี กาตาร์ นครรัฐวาติกัน ข้อดี มีความเป็นเอกภาพภราดรภาพ แก้วิกฤตการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ข้อเสีย จำกัดสิทธิเสรีภาพของประเทศ เกิดการถดถอยของระบบเศรษฐกิจและสังคม สรุปเลยแล้วกันนะครับ การปกครองระบอบประชาธิปไตย การปกครองที่ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการเลือกผู้นำมาทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ เป็นระบอบการปกครองที่ทั่วโลกยอมรับ ระบบการปกครองเผด็จการ การปกครองที่มีผู้นำหรือกลุ่มคนกลุ่มเดียวใช้อำนาจเผด็จการการบริหารประเทศได้แก่ เผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ และเผด็จการแบบอำนาจนิยม การปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ การปกครองที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและทำหน้าที่บริหารประเทศ เช่น ประเทศบรูไนและประเทศซาอุดีอาระเบีย ไม่ว่าจะเป็นการปกครองแบบไหนนะครับ ทุกสังคม ทุกชนชั้น ทุกวรรณะ หรือในประเทศบนโลกนี้ คงเข้าใจดีว่าการปกครองของแต่ละประเทศนั้น มีความแตกต่างซึ่งกันและกัน แต่การที่จะอยู่ในสังคมโลกได้อย่างมีความสุขนั้น ก็คือในแต่ละประเทศ หรือประชาชนในแต่ละประเทศ ล้วนปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่ และปฏิบัติตนเป็นคนดีสำหรับวันนี้มาสเตอร์ก็ขอสรุปเรื่อง การเมืองและการปกครองในปัจจุบันไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกับมาสเตอร์ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ